ขอบารมีบุรพาจารย์ทุกท่านให้มาซอยเป็นสักขี จงประสิทธิ์ประสาทพรเลียนเหนือดวงของหลวงปู่ประเสริฐพร้อมไปด้วยพ่อและแม่พี่น้องตะบวงเท่าผู้ชูคุณให้เชิดชูนอดูคำนำพาพุทธศาสตร์ความนาดคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมเจ้า คุณพระสังฆเจ้า คุณพระเทพราชเจ้ามาห่มเขา วานซอยสู่ดอกเดอพระคุณ